สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวดีนะคะสำหรับเงินประกันรายได้เกษตรกรโอนเข้าบัญชีอีกวันนี้นะคะ สามารถเช็คได้ที่ธนาคารธกสนะคะ เริ่มมีการตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรนะคะ ซึ่งวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ จะมีการโอนเงินส่วนต่างเข้าบัญชีให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ ติดตามการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรตามนโยบายรัฐบาล กรณีโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือว่าเงินประกันรายได้เกษตรกรนะคะ ซึ่งเกษตรกรบางรายยังไม่ได้รับเงินดังกล่าวโดยตามที่ประกาศกระทรวงพาณิชย์นะคะ เรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ งวดที่ เจ็ด นะคะ โดยมีการ โดยมีเกษตรกรได้รับการชดเชยตามข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรงวดนี้จำนวน เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครัวเรือนนะคะ ซึ่งอธิบดีกรมการค้าภายใน ในฐานะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนั้นนะคะ ซึ่งจะทำการประชุมอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เรื่องการกำหนดราคากลาง ก็คือ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ จากนั้นทางธนาคารธกสจะทำหน้าที่จ่ายเงินโดยตรงนะคะ ก็คือโอนเข้าบัญชีของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรภายใน สาม วันทำการนะคะ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวจะได้รับเงินตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือว่าวันนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมแล้วค่ะ โดยโครงการนี้นะคะ รัฐบาลดำเนินการต่อเนื่องเป็นปีที่สองแล้วนะคะ และก็งวดแรกก็ได้ออกประกาศและก็เริ่มจ่ายส่วนต่างมาตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก็มีการจ่ายมาเ